อ้าว โอกาสนี้ที่พวกเรา ได้เข้ามาถึงวัด ได้มาร่วมกันถวายผ้าป่าในวันนี้ วัดมีสิ่งที่จะต้อนรับพวกเราท่านทั้งหลาย วัดที่จะต้อนรับพวกเราทั้งหลายไม่มีอะไรประเสริฐไม่มีอะไรเลิศเท่ากับธรรมะ ธรรมะนั้นเป็นของเลิศเป็นของประเสริฐ เพราะฉะนั้น เข้าวัดวัด ท่านเอาของเลิศของประเสริฐนั่นแหละมาต้อนรับพวกเรา เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็จะพูดธรรมะสู่กันฟังสักนิดนึง ตามการตามโอกาสเวลาเหมาะควร พวกเราทุกคน เกิดขึ้นมาในโลกนี้ แต่ละท่านแต่ละคนก็ล้วนปรารถนาความสุข ล้วนปรารถนาไม่ล้วนไม่ปรารถนาความทุกข์เพราะฉะนั้นการขวนขวายแสวงหาของพวกเรามาตั้งแต่รู้เดียงสาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ และยังจะต่อไป คิดว่าพวกเราท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่แสวงหามาเพื่อความสุข แสวงหามาเพื่อความเจริญพวกเราก็คาดหมายว่าอะไรที่จะให้ความสุขกับเราอะไรที่จะให้ความเจริญต่อเรา พวกเราก็พากันดิ้นรนขวนขวายแสวงหามาจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวจะทุกข์ยากลำบากอย่างไรพวกเราอดทนสู้ทนแสวงหามาไม่ว่าจะเป็นเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ครอบครัวบริษัทบริวารเรือกสวนไร่นาบ้านเรือนอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราพากันคาดหมายหรือเอาสังคมเป็นเกณฑ์สังคมเขามีอย่างนั้นเข้าไปอย่างนั้นเข้าได้อย่างนี้เราจะต้องมีอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราต้องวิ่งไปอย่างนั้นวิ่งไปอย่างนี้ เนี่ยก็เพื่อล้วนแต่เพื่อความสุข ล้วนแต่เพื่อความเจริญแก่พวกเราทั้งนั้น แล้วตั้งแต่ชีวิตของพวกเราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เราวิ่งมาแล้วกี่ปีเราวิ่งมาแล้วกี่เดือนเราวิ่งมาแล้วกี่วัน เมื่อเราวิ่งมาจนขนาดนี้แล้วถ้าเราพูดง่ายๆก็ วันหนึ่งเนี่ย เราวิ่งมาตั้งแต่เช้ามาถึงเวลานี้ก็บ่ายคล้อยแล้ว จากบ่ายคล้อยมันจะไปไหน บ่ายคล้อยมันก็ไปมืด มืดมันมองไม่เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสช่วงบ่ายถึงแม้มันจะถึงบ่ายแต่มันก็ยังไม่ถึงค่ำเรายังมีโอกาสวิ่งขวนขวายแสวงหาความสุขยังได้อีก แต่ว่าพวกเราก็ควรย้อนกลับมา ย้อนกลับมานับตั้งแต่พวกเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้แล้วเราวิ่งมาจนเอกมาถึงบัดนี้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเวลาที่ผ่านมา พวกเราได้ความสุขพวกเราได้ความเจริญมากน้อยขนาดไหน ที่พวกเราปรารถนาความสุขแล้วพวกเราพากันทุ่มเทวิ่งกันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวยอมสละที่บางคนถึงก็ยอมสละชีวิตเป็นบางครั้งบางคราว เราต้องพากันตรวจตาดูเพื่อเราจะเพื่อเวลาเหลืออีกแม้เวลาตะวันบ่ายยังเหลืออีกยังไม่หมดยังไม่ถึงค่ำช่วงก่อนค่ำเนี่ยยังเหลือเวลาอีกที่จะให้เรามีโอกาสวิ่งต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่ตรวจตา ข้างหลังที่เราวิ่งผ่านมาแล้ว เราอาจจะวิ่งไปข้างหน้าแบบ มืดบอดพอไปถึงค่ำแล้วหมดโอกาสวิ่ง ชีวิตของพวกเราอาจจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าหากพวกเราตรวจตาข้างหลังมาที่เราวิ่งผ่านมาจนถึงบัดนี้โอ้โหที่เราวิ่งมาเราวิ่งผิดทาง เราวิ่งมาอย่างไร้สาระ เมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงทิศทางในการวิ่งใหม่ ช่วงเวลาแม้ช่วงเวลาสั้นๆถ้าหากวิ่งถูกมันก็ได้ประโยชน์แก่สังสาระเอาพวกเราลองตรวจตาดูนับตั้งแต่ชีวิตของพวกเราเกิดขึ้นมาเราค้นขวายแสวงหาวิ่งเต้นความสุขความเจริญเราได้ความสุขความเจริญมามากน้อยขนาดไหน เอาเราลองตรวจดูด้วยความเป็นธรรมเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าชีวิตที่ผ่านวัยมาผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้ สิ่งที่เราได้มานั้น เราจะได้แต่ภาระมากขึ้น เราจะได้แต่ความพรุงพลังมากขึ้นเราจะได้แต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมากขึ้นเราจะได้แต่ปัญหามากขึ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนาต้องการแต่ชีวิตของเรานับวันจะเพิ่มพูนแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการส่วนร่างกายธาตุขันธ์ร่างกายของเรานับวันมันจะค่ำค่าลงไปแก่เฒ่าลงไปไอ้ความแก่เฒ่าความค่ำค่าของธาตุขันธ์ร่างกายก็พร้อมกับที่การที่จะนำเอาโรคภัยไข้เจ็บนำเอาความอึดอัดนำเอาความทุกข์ยากลำบากไหลเข้ามาไหลเข้ามามากขึ้นมากขึ้นถึงที่สุดก็คือความแตกดับ ชีวิตที่เราวิ่งผ่านมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่อาตมากล่าวมานี่หรือ ให้พิจารณาให้ความแยกคายรอบคอบ ถ้าเราพูดกันง่ายๆไม่แตกต่างกันชีวิตของพวกเราอยู่กับกองขยะ อยู่กับกองขยะเราก็ได้แต่สกปรกได้แต่กลิ่นเน่าเหม็น เรื่อยแต่เชื้อโรคอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงบอกว่ากองขยะ ร่างกายของเรานี่กองขยะแท้จริงพระพุทธเจ้าบอกว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โซกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขเปเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิชังนาลปติตังปิทุกขัง ท่านบอกชาติความเกิดก็เป็นทุกข์มีใครเกิดขึ้นมาหัวเราะไหมไม่มีเลยล้วนแต่เกิดขึ้นมาด้วยการร้องไห้ร้องไห้ก็เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความทุกข์อยู่แล้วแล้วจะไปหาความสุขอะไรกับการร้องไห้ จากนั้นมาชราก็เป็นความทุกข์มรณะก็เป็นความทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ความพิลึกพิไรรำพันก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความได้ในสิ่งอันไม่เป็นที่รักไปที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ ชีวิตของเราวนเวียนอยู่แบบนี้แหละกองขยะแท้จริงเลยกองเชื้อโรคอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราจะวนเวียนอยู่กับกองขยะนี้หรือ มาพิจารณาดู เราจะวนเวียนจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย วันแตกดับมาถึงเราหรือถึงเวลาตะวันค่ำหรือ พระพุทธเจ้าของพวกเรา ท่านอยู่กองขยะก็จริงแต่พระองค์มีความเฉลียวฉลาด ที่จะเอากองขยะนั้นมาแปลงเป็นปุ๋ย แปลงเป็นปุ๋ยเข้ามาใส่ต้นไม้เจริญงอกงามให้ดอกให้ผลเป็นที่ผลชื่นใจ พระพุทธเจ้าของพวกเราท่านเอากองขยะที่ธาตุขันธ์ร่างกายมาแปลงเป็นปุ๋ยใส่ลงไปในจิตในใจ แต่ดอกแต่ผลมาเป็นอัตเป็นธรรมมีความเบิกบานมีความแช่มชื่นมีความสุขอยู่ที่ไหนก็สุขข้างกตะสุขข้างกตะสุขเนาะสุขเนาะมันสุขอยู่ที่นี่มันไม่ได้สุขอยู่ที่ธาตุขันธ์ร่างกาย วันนั้นถ้าหากพวกเราได้ตรวจตาดูมาพวกเราจะเห็นความไร้สาระที่พวกเราพากันวิ่งเต้นเราไม่ปฏิเสธในการวิ่งเต้นของพวกท่านทั้งหลายเพราะว่าพวกเรามีปากมีท้องเกิดมามีปากมีท้องมีธาตุมีขันธ์มีร่างกายเราก็ต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายเรามีสังคมเราก็ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ มีชื่อเสียงมีเกียรติยศเพื่อเรายืนอยู่ในสังคมได้อย่างอาถรรพ์ได้อย่าง ผ่องใสแล้วมีอยู่มีกินมีอยู่มีใช้มีจ่ายได้อย่างสะดวกสบายเราไม่ปฏิเสธสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นผู้ที่ยังไม่ปฏิเสธสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีความจำเป็น แต่ไม่ใช่จมอยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราต้องรู้เอามาเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ ในการหนุนเพื่อให้ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ หรือให้กองขยะเนี่ยสะดวกต่อการแปลงปุ๋ย ถ้าไม่เช่นนั้นแม้เราจะบำรุงบำเรอร่างกายอย่างปานีตวิจิตรขนาดไหนก็ตามมีไหมคนที่เลี้ยงร่างกายบำรุงร่างกาย ไม่ว่าจะมาด้วยอาหารอันปานีตเครื่องตกแต่งอันวิจิตรพิสดารขนาดไหนแล้วร่างกายนี้เจริญขึ้นเจริญขึ้นมีไหมไม่มีมันมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปที่สุดก็คือความแตกดับ ร่างกายมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจิตใจดวงนี้ไม่ได้ปุ๋ยใส่ไม่ได้เอาขยะมาแปลงปุ๋ยใส่ลงไปในจิตในใจไม่ได้หล่อเลี้ยงมันมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปแต่ถ้าหากเราแปลงมาเป็นปุ๋ยใส่ลงไปในจิตในใจจิตใจมีแต่ความเจริญขึ้นเบิกบานขึ้นผ่องใสขึ้นดังเช่นพระพุทธเจ้าของเราหรือสาวกทั้งหลายหรือผู้ทรงแต่ทรงธรรมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นโอกาสที่พวกเรายังมีอยู่ช่วงระยะตะวันบ่ายที่ยังไม่ค่ำการขวนขวายแสวงหาการสร้างก็ต้องอาศัยร่างกายอันนี้มาเป็นเครื่องมือถ้าหมดร่างกายก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้ มันสร้างได้ในขณะที่เรามีร่างกายคลองขันอยู่ยังมีลมหายใจหล่อเลี้ยงอยู่นี่แหละเอามามันเป็นเครื่องมือในการ รักษาศีล ในการเจริญเมตตาภาวนาโดยเฉพาะ รวมลงปานคือการภาวนา เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยกิ่งก้านดอกใบสาขามันจะเจริญงอกงาม มันก็ขึ้นอยู่กับ รากแก้วหรือลำต้นของมัน ถ้าลำต้นรากแก้วมันสมบูรณ์แล้วมันแตกกิ่งก้านดอกใบสาขา งดงามไปหมด แต่ถ้ารากแก้วลำต้นมันไม่สมบูรณ์น่ะผุกก่อนน่ะโอ้ยมันจะแตกดอกแตกใบขนาดไหนก็ตามเถอะ มันมีแต่มีงอขัดขัดวิ่งวิ่ง พวกเราไม่เช่นกัน พวกเรานั้นมีจิต เป็นรากแก้วมีจิตเป็นลำต้น ถ้าจิตได้รับการอบรมมีความเจริญมีความสมบูรณ์แล้วมันจะแตกกิ่งก้านดอกใบสาขาออกไปทางกายทางวาจาทางใจทาง ออกไปทางไหนมันแง่มุมมันมีแต่ความงอกงามสวยหรูเป็นประโยชน์เป็นแก่สรรสาระหมด ไม่มีโทษไม่มีภัย เพราะฉะนั้นถ้าบำรุงจิตดีแล้วจิตมันเป็นบัณฑิตแล้วจิตดีแล้วมันออกมันดีไปหมดแต่จิตเป็นพาลแล้วมันก็ออกไปพาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการอบรมลงไปภายในจิตในใจของพวกเรานี่แหละสำคัญที่สุด โดยเฉพาะเราก็ต้องอาศัยคุณงามความดีบุญกุศลดังที่พวกเรามาได้มากระทำในวันนี้เป็นส่วนประกอบของการบำรุงเข้ามาสู่จิตใจเพราะในขณะที่เราจะคิดทำดี คิดทำบุญหรือเราในขณะที่เราทำดีทำบุญจิตใจของเราก็มีความเบิกบานผ่องใส แม้ในขณะที่เรา ทำผ่านไปแล้วเรามาเริ่มนึกถึงบุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราได้ผ่านทำผ่านมาแล้วจิตใจก็ยังมีความเบิกบานมีความผ่องใส บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นมันจะหล่อเลี้ยงใจดวงนี้ตลอดไป แม้มันจะจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อก็ตามแต่มันก็สัมผัส รับรู้ได้ เหมือนกับความอิ่ม ความอิ่มพวกเราอิ่มเนี่ยพวกเราจับต้องได้ไหมเรามองเห็นด้วยตาเนื้อเราไหมเรามองไม่เห็นเราจับต้องไม่ได้ แต่เราก็สัมผัสได้ไม่มีใครสงสัยความอิ่มเลยนั่นเพียงแค่ความอิ่มที่หล่อเลี้ยงร่างกายมันยังมีความสุขความเบิกบานขนาดนั้นแล้วความอิ่มที่มันหล่อเลี้ยงภายในจิตในใจมันจะวิเศษกว่านั้นอีกเท่าไหร่ เพราะความอิ่มที่มันหล่อเลี้ยงร่างกายมันหล่อเลี้ยงชั่วพักชั่วครู่อย่างเก่งก็ไม่เกิน 4-5 ชั่วโมง แต่ความอิ่มใจมันอิ่มตลอด มันเลี้ยงและอิ่มตลอด เพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราพากันไม่ประมาทนอนใจแล้ว พากัน ใช้ชีวิตของเราไปในทางที่ถูกในทางที่เป็นบุญกุศล แล้วก็หมั่นอบรมจิตอบรมใจของพวกเรา อย่างน้อยวันหนึ่งคืนหนึ่งก็หาโอกาสเวลา ที่จะนั่งภาวนาเดินจงกรมสัก5 นาที10 นาทีตามกำลังความสะดวกของเราวันหนึ่งคืนหนึ่งจะไม่มีเวลาเลยนั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราเวลาหายใจมันมีเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมานึกในใจว่าพุทโธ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 เพื่อจิตมันอยู่กับพุทโธ สักครู่สักอย่างมันต้องมีเวลาเมื่อจิตมันมีพุทโธเป็นหลักยึดแล้วมันก็ไม่เร่ร่อนออกไปนึกคิดปรุงแต่งเกาะเกี่ยวกับอารมณ์น่ายินดีน่ายินร้ายฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในจิตในใจ จิตใจเมื่อมันมีที่อยู่แล้ว มันก็เริ่มได้หลักได้เกณฑ์เริ่มมีความเบาความสบายสบายใจขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ถ้าใจไม่มีที่อยู่มันก็ไม่แตกต่างกับเด็กเร่ร่อนจรจัดหรอก เด็กเร่ร่อนจรจัดมันไม่มีบ้านไม่มีเรือนที่อยู่ที่อาศัยมันเร่ร่อนจรจัดตากแดดตากลมตากฝนนอนตามฟุตบาทนอนตามได้รับความน่าสลดสังเวชได้รับความทุกข์ความยากความลำบากใครก็เห็นก็ทุเรศ สลดสังเวช นั่นน่ะมันไม่มีเรือนไม่มีบ้านมีที่อยู่ที่อาศัยก็เร่ร่อนจรจัดได้รับความทุกข์ยากลำบากตลอดไปไอ้พวกเรามีบ้านมีเรือนมีที่อยู่ที่อาศัยเราจะไม่เร่ร่อนจรจัดเราไม่ต้องไปนอนตามฟุตบาทไม่ต้องไปตากแดดตากลมอาศัยมีบ้านเรือนเป็นที่อาอยู่ที่อาศัยสบายใจของพวกเราเหมือนกัน แต่ใจของเราไม่มีที่อยู่ที่อาศัยมันก็เร่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกระทบกับอารมณ์น่ายินดีน่ายินร้ายเดี๋ยวกุกกุ้มใจเดี๋ยวเศร้าโศกเสียใจเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวขุ่นมัวเดี๋ยวเครียดอะไรต่างๆนานาเร่ร่อนอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ทุกข์แสนทุกข์ มันไม่อยากไปมันก็ต้องไปเพราะมันไม่มีที่อยู่ก็เร่ร่อนของมันไป แต่ถ้าหากพวกเราพากันมาจับเอาพุทโธพุทโธพุทโธจิตเริ่มมีที่อยู่แล้วนะ พอมันพุทโธบ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้น ไอ้ความมั่นคงขึ้นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา บ้านเรือนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจนกระทั่งต่อไปเมื่อจิตมีความมั่นคงมากขึ้นละเอียดมากขึ้นมันก็เข้าสู่ความสงบได้ นั่นแหละเรือนที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วเรือนถาวรเกิดขึ้นแล้ว ความสงบนั้นเป็นเรือนถาวรความสงบนั้นเป็นเรือนที่แท้จริง เรือนภายนอกเราจะเป็นเรือนใหญ่โตโก้หรูหราขนาดไหนก็เป็นเรือนชั่วคราวแต่ความสงบนี้แหละจะเป็นเรือนถาวรถ้าใครสามารถสร้างเรือนใจขึ้นมาแล้วสร้างเรือนนี้ขึ้นมาแล้วบุคคลผู้นั้นแหละจะมีเรือนอันประเสริฐอยู่ที่ไหนก็สุขไปที่ไหนก็สุข ดังเช่นพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี นั่นถ้าพวกเราได้เยือนอย่างนี้แล้ว จากนั้นเราจะสุขอย่างแท้จริงชีวิตของพวกเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เราแสวงหาความสุขได้อย่างแท้จริง นะ เพราะจะไปหาความสุขอะไรมายิ่งกว่านี้ไม่ได้ความสุขอื่นเราก็เพียงแต่คาดหมายมีอย่างนั้นได้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นและจะมีความสุขก็วิ่งไปวิ่งไปผลที่สุดชีวิตของพวกเรานับวันพลุงพลังนับวันยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่พอเราแสวงหาภายในนี่แหละที่พระพุทธเจ้าว่านัตถิสันติปรังสุขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสุขไม่มีชีวิตของเราจะสัมผัสชีวิตของพวกเราจะได้ความสุขอย่างแท้จริงเราเกิดขึ้นมาในชีวิตนี้นี่เราได้ความสุขแท้จริงความสุขอันประเสริฐอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ที่นู่นที่นี่นะเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วให้พากันตรวจตาดูชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็จะได้คติเตือนใจของตัวเอง อยู่แม้อยู่กองขยะแต่เราก็จะสามารถเอากองขยะนั้นมาแปลงเป็นปุ๋ยดังเช่นพระพุทธเจ้าของพวกเราท่านทั้งหลาย